สี่นะคะจงหาพื้นที่ผิวของรูปเลขาคณิตสามมิติต่อไปนี้ ความยาวที่กำหนดให้มีหน่วยเป็นเซนติเมตร ข้อนี้สิ่งที่เราต้องรู้คือ พื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ กว้างคูณยาว แล้วก็พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ค่ะ แต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อนนะ ชิ้นสามเหลี่ยมเนี่ย เรายังไม่รู้ความสูงมันเลยใช่ไหม เรามาหาความสูงมันก่อน จากทฤษฎีพีทาโกรัสนะ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง เมื่อด้านนี้ a b c อืม ก็อันนี้คือความสูงที่เราต้องการรู้ถูกปะ เพราะเดี๋ยวต้องเอามาคิดหาพื้นที่ผิวมันอยู่แล้ว ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็น สิบสอง ตรงนี้เป็น สิบสอง ความสูงทั้งหมด สิบเก้า แต่ว่าข้างล่างสูงไปแล้ว สิบ ฉะนั้นตรงนี้จะเหลือแค่ เก้า ก็เอามาคิด เก้า สิบสอง ด้านนี้ x เก้ากำลังสองบวกสิบสองกำลังสองเท่ากับ x กำลังสอง เก้า เก้า แปด เอ็ด บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับ x กำลังสอง บวกกันออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ x กำลังสอง x เท่ากับ ยี่ ยี่สิบ อ่า x เท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร ก็จะรู้แล้วว่าส่วนสูง สิบห้า เซนติเมตร แต่ว่าดูนิดนึงนะ น้องๆคงจำได้ว่าปีทาโกรัสอะด้านที่แบบเขาจำกันเยอะๆอะ ก็แบบพวกสามสี่ห้าใช่ไหม ต้องจำได้นะ สามสี่ห้าเนี่ย มีเยอะ เวลาคิดด้านเนี่ย เราจะคิดแบบ ตัดเลขเลยก็ได้ให้มันเป็นอัตราส่วนด้านกันอะเข้าใจว่าแบบ อันนี้สามใช่ไหม สาม อันนี้เป็นเก้า แสดงว่าอันเนี้ยเป็นสามเท่าของอันนี้ใช่ป่ะ อันนี้คูณสาม อันนี้คูณสาม สามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่ก็ได้สิบสองเหมือนกัน ฉะนั้นด้านเนี่ยจะต้องเป็นสามคูณห้า ได้สิบห้าเซนติเมตร เมื่อมันแบบ รูปที่แบบอยู่ในฟอร์มที่แบบเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน สามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่ได้สิบสอง ฉะนั้นด้านเนี่ยสามคูณห้าอีกก็จะเป็นสิบห้า ถ้าแบบมองออกมันก็จะง่ายขึ้นอ่ะ อืม ก็มาหาพื้นที่ผิวกัน ข้อนี้นะพื้นที่ผิวจะเท่ากับ เรามาคิดตรงส่วนที่เป็นหลังคามันก่อนนะ คิดสามเหลี่ยมด้านหน้าด้านหลังก่อน จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน สิบสองอ่ะฐานไม่สิบสองนะคะระวังฐานคือยี่สิบสี่ฐานคือทั้งหมด เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน สูงเก้า มีสองชิ้น แล้วก็บวกกับสี่เหลี่ยมชิ้นนี้สองชิ้น อืม ขอโทษค่ะตรงนี้ด้านที่ได้มาไม่ใช่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ที่เราหาคือตรงนี้สิบห้าเซนติเมตร คือนี่ด้านนี้ ด้านสีน้ำเงินนะ สิบห้าเซนติเมตร ตรงนี้ก็จะเป็น สิบห้า ตรงนี้โจทย์ให้มายี่สิบแปด เป็นสิบห้าคูณยี่สิบแปด สองชิ้นก็คือ อันนี้กับอันนี้ก็คูณอีกสอง มาดูที่ฐานล่างของบ้านกันคิดแผ่นข้างหน้าข้างหลังนะ ก็เป็นสิบคูณยี่สิบสี่คูณสอง บวกกับแผ่นซ้ายขวายี่สิบแปดคูณสิบ สองชิ้นคูณอีกสอง คิดเลขออกมา เก้าสี่สามหกเก้าสองสิบแปดยี่สิบเอ็ดสองหนึ่งหก บวกกับ ยี่สิบแปดคูณสามสิบ จะได้ออกมาเป็นแปดร้อยสี่สิบ แปดสามยี่สิบสี่สามสองหกเจ็ดแปด ตรงนี้เป็นสี่ร้อยแปดสิบ บวกกับห้าหกศูนย์ เอามาบวกกันนะ ได้คำตอบออกมาเป็น อืม ลืมอีกละลืมฐาน อย่าลืมนะน้องตรงนี้ขอโทษลืม ฐานตรงนี้ยี่สิบสี่คูณยี่สิบแปด บวกเข้าไปด้วย อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งยี่สิบสี่คูณยี่สิบแปด หกร้อยเจ็ดสิบสอง อืมเอามาบวกกัน ได้ออกมาคำตอบเป็น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เซน ไม่ใช่ลูกบาศก์ตารางเซนติเมตร อืม ข้อนี้ก็คือเราต้องหาด้านนี้จากทฤษฎีพีทาโกรัสเพิ่ม เพราะเขาไม่ให้มา อืม ก็ตรงนี้นะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจแล้วแบบ เออ มีวิธีที่แบบอย่างเงี้ย เข้าใจดูแล้วเข้าใจเอาไปใช้ได้นะ มันแบบทำให้คิดเลขเร็วขึ้น โอเคค่ะ